ตู้เย็นอิเล็กโทรลักซ์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม หลังจากอวดลีลากังฟู เปิดตัวคู่พระนาง fit and firm ในละคร action comedy เรื่องใหม่ ร้ายรักพยัคฆ์กังฟูกันไปเมื่อวันก่อน หนุ่มฟิล์มรัฐภูมิและสาวซูซี่สุศิราก็ยังคึกไม่เลิกค่ะ ล่าสุดทั้งคู่จัดความเท่ระเบิด ในระดับที่แฟนๆสีสันบันเทิงพลาดไม่ได้มาให้ชมกัน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
นางเอกซูซี่สุศิรากลับมาคืนจอให้หายคิดถึงกันปุ๊บก็เจอของแข็งเลยค่ะ เพราะค่ายบรอดคาสต์จะมาประกบกับพระเอกมุกล้นฟิล์มรัฐภูมิและละครเรื่องใหม่ ร้ายรักพยัคฆ์กังฟูที่ผู้จัดพี่หน่องอรุโนชา ออกปากว่าจะเป็นละคร action comedy ที่ตลกที่สุด แค่วัน fitting สวม character ถ่ายภาพนิ่ง ก็ฮากันลั่นเมื่อหนุ่มฟิล์มสวมชุดมวยจีน กางเกงเอวสูงใต้ราวนมมาปรากฏตัวแบบกวนโอ้ยเป็นนายกังฟู เด็กในโรงครัวงิ้ว สาวซูซี่เป็นลูกสาวเซียนหมัดมวยสวมชุด sport girl สดใสร่าเริงขาลุยเหมือนตัวจริง พอจับคู่กันถ่ายภาพ เลยเห็น character ชัดเจน ทั้งบุคลิกพระนางและแนวละคร โดยผู้กำกับพี่ทรงธราธรก็เตรียมบินไปดูศิลปะกังฟูของจริงที่ประเทศจีน หลังจากเปิดกล้องถ่ายทำกันจันทร์ที่ 20 มกราคมนี้ แฟนๆ เตรียมหัวเราะกรามลั่นกันได้เลยค่ะ
สนุกครับสนุกครับของผมนี่ชื่อกังฟูครับด้วยความที่เขาแบบว่าไปไหนเนี่ยแล้วดวงเขาดีเขาไปยืนไปเตะนู่นเตะนี่แล้วมันก็ไปโดนตัวร้ายตายอะไรเงี้ยครับช่วยนางเอกได้ตลอดเขาเลยคิดว่าเขานี่มีพลังพิเศษอะไรเงี้ยแต่เขาเนี่ยไม่อยากแสดงออกมาอะไรเงี้ยครับ
เออใช่ ใช่ใช่ เออใช่ เมลดาค่ะ ชื่อเล่นชื่อเมย์ part ที่แบบว่าฝึกมวยอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีตอนต้นที่เปิดตัวอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ถ้าแบบจริงจังเนี่ยก็จะเป็น part ที่แบบเราปลอมตัวเป็นอีกคนนึงคือชื่อซาลาเปาเราจะเห็นแบบได้ต่อสู้อะไรเยอะแยะ
พวกเราก็ฟิตหุ่นกันรอแล้วเต็มที่ครับฝากด้วยนะครับผมร้ายรักพยัคฆ์กังฟู
เร็วๆนี้ค่ะ
เสื้อสีฝุ่นก็เตรียมปัดฝุ่นกลับมาลงจอใหม่อีกครั้งแล้ว โดยครั้งนี้ค่ายเมเกอร์ขอใช้บริการนางเอกหน้าใส ที่ได้มาเป็นนางเอกเต็มตัวเรื่องแรกน้องบัววันสิริที่จะมารับบทอ้วนหญิงสาวยากจนสู้ชีวิตแทนที่พี่แอนทองประสมในเวอร์ชันก่อน เรียกว่าวันนี้ fitting เป็นการเรียกน้ำย่อยกันเบาๆ พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวฝั่งนางเอกที่มีทั้งพ่อพี่อีทรอนบรรจงสร้างในบทอิงพี่ต้อมรัชนีกรในบทแม่สุดแสบของนางเอกรวมด้วยน้องพลอยบันทิตาที่โตเป็นสาวทันใจในบทอ่อนและน้องใหม่วิรพรในบทของอ่องค่ะ
ก็คือเราเป็นพี่น้องกันสามคนโบเป็นพี่คนโตไม่
ค่ะ ก็จะมีอวนอ่องแล้วก็อ่อน
ใช่ จริงๆแล้วเราก็ไกลตัวเราก็ต้องแบบไปมองหาว่า อาชีพกรรมกรนี่คือเขาทำงานกันยังไงหรือว่า
แต่งตัวกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือก็แอบตื่นเต้นแล้วก็กังวลนิดนึงเหมือนกันค่ะแต่ว่าก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดค่ะ
ไม่มีอะไรค่ะขำๆก็คล้ายๆลำยอง ก็จริงๆก็คือแบบแซ่บซ่ามันอะไรอย่างนี้ แต่ว่าไม่มีดื่มเหล้านะคะ ก็จะชอบแบบเล่นการพนันปักจัดเป็นแม่ค้าอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ก็บทแบบนี้จน <laughs> เริ่มชินแล้วค่ะ <laughs> จนทุกคนคิดว่าน่าจะเป็นตัวจริงไปแล้วหรือเปล่า ฝากเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันค่ะ รับรองก็ จะเต็มที่ค่ะ
ด้านหนุ่มเป๊กเปรมณัชที่ตอนนี้กำลังวาดลวดลายความแสบในบทของโอมอลังการคู่อริไม้เบื่อไม้เมากับพระเอกบอยปกรณ์ในละครในสวนขวัญก็พาเพื่อนๆจอห์นวินยูกับนาวเมทาวีเป็นตัวแทน GMMTV มาสวัสดีปีใหม่ถึงห้องข่าวสีสันบันเทิงแถมงานนี้หนุ่มเป๊กเลยได้ฝากเนื้อฝากตัวกับบทแซ่บๆของตัวเองในละครในสวนขวัญให้แฟนๆละครได้ติดตามกันด้วยโดยมีเพื่อนๆช่วยการันตีว่าเจ้าตัวเขาทุ่มเทจริงๆค่ะ
ฝากติดตามละครของผมละกัน ตอนนี้กำลังสร้างความร้าวฉานให้กับคู่จิ้นอย่างบอยมากกี้กับโอมอลังการดูเลยซิว่าอลังการขนาดไหนในเรื่องนี้
เรื่องนี้ผมได้ข่าวเบื้องหลังมาว่าคุณเนี่ยโอ้โหตั้งใจแบบแสดงมากๆเลย แล้วก็มีฉากดราม่าที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะช่วงท้ายของละครเรื่องนี้ด้วย อยากจะให้ติดตามแบบว่าทุกเม็ดเลยครับเพราะว่าคนนี้นี่บอกได้เลยว่า คือแบบถ้ามีรางวัลแบบอย่างสุพรรณหงส์อะไรคุณควรจะได้เลยเนี่ยคุณเล่นได้แบบอลังมาก
ผมเบื่อการ spoil ของพี่ทั้งคู่มากเลย
บอกได้เลยว่าเรียกน้ำตาคนดูครับ
บอกเลย ยังไงก็ฝากติดตามละครเรื่องในสวนขวัญของเป๊กด้วยแล้วกันนะ
ละครในสวนขวัญกำลังสนุกอบอุ่นเลยนะคะ ทั้งคู่พระนางบอยมากกี้และคู่ย่ามีกับหลานบอย ดูแล้วได้กำไรความสุขเห็นๆเลยล่ะค่ะ ช่วงหน้ายังมีข่าวสนุกปนอบอุ่นแก้หนาวได้ดีมาฝากกันอีกเพียบ แต่ว่าตอนนี้พักโฆษณากันแป๊บนึงค่ะ
เก็บเกี่ยวความฝันและความหวังดี